อยู่ในป่าหม่องหนึ่ง ป่านั่นก็โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลล่ะ เสือกับลิง เสือกับลิงเนี่ยเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันหลาย ไปไสกับไปนำกันแหละเสือกับลิงเนี่ยไปนำกัน อยู่มาเมื่อหนึ่งเสือก็เลยคิดว่าสิเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปลักขโมยงัวของชาวบ้านมากิน ก็เลยได้ส่วนลิงหมู่ฮักนี่ล่ะไปนำกัน เจ้าลิงเนี่ยได้ปฏิเสธไป แถมยังมีน้ำใจสอนหมู่ว่าเอ้ยการลักการขโมยนี่เป็นเรื่องที่บ่ดี บ่ขอไปนำเมื่อลิงบ่ไปเสือก็เลยต้องไปเพียงลำพังตัวเดียว ปล่อยให้ลิงอยู่ในอยู่ในป่า พอตกย่ำมือแลงมาเจ้าเสือก็เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อสิไปลักงัวตามเจตนาวัตถุประสงค์ ในมือเดียวกันนั้นได้มีหัวหน้าขโมยผู้หนึ่ง มีความคิด ที่สิเข้าไป เอ่อ ลักไปขโมยงัวของชาวบ้านคือกัน ไอ้เจ้าหัวขโมยผู้นั้นเมื่อตกย่ำมือแลงมันก็มุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน พอไปหอดไปถึงหมู่บ้านตกย่ำตอนกลางคืนบัดนี้ เป็นเหตุบังเอิญเหลือเกิน ที่ไอ้เจ้าหัวขโมยเอ่อและก็เสือได้มาบ้านเดียวกัน โดยมีจุดมุ่งหมายที่สิมาลักมาขโมยงัวของชาวบ้าน และก็มีจิตใจอันเดียวกันก็คืออยากมาลักมาขโมยว่าซั่นไป คือกันเลยว่าซั่นไป ทั้งสองเนี่ยก็บ่ฮู้ว่ามาบ้านหลังเดียวกันคนผู้เป็นหัวขโมยกับเจ้าเสือเออมาเออ มาบ้านหลังเดียวกันนั่นล่ะ เสือก็บ่ฮู้ว่าเจ้าหัวขโมยมาเจ้าหัวขโมยก็บ่ฮู้ว่าเสือมาคือกัน เจ้าเสือบัดนี้มีโอกาสได้เข้าไปตรวจเบิ่งงัวในคอกซะก่อน ว่ามีงัวโตใดบ้างที่มันโตอ้วนอ้วน สิได้เอาไปกิน เจ้าหัวขโมยก็ตามหลังเข้าไปโดยมันก็มีความคิดคือกันว่าสิเอางัวโตอ้วนอ้วนโตพี่ๆคือกันเอาไปกิน ในยามค่ำคืนที่มืดมิดแจงสั่น เจ้าหัวขโมยก็แนมบ่เห็นก็ได้แต่เอามือค้ำที่ท้องที่หลัง ถ้างัวโตใดอ้วนหลังของมันก็สิเป็นห้องเป็นร่อง ถ้าโตใดผอมจอยหลังของมันก็สิเป็นสันขึ้นมา เจ้าขโมยผู้นั้นเนาะก็ค้ำเบิงค้ำไปค้ำมาบังเอิญไปค้ำเอาหลังของเสือเขา ฝ่ายเจ้าของบ้านซึ่งมีลูกน้อยในขณะนั้น ลูกกำลังฮ้องไห้พอดี ก็เลยเว้าหลอกลูก ว่าเอออย่าฮ้องเด้อย่าฮ้องเด้ เดี๋ยวห่ามันเสียวไปกินเด้อเนี่ยเอออย่าฮ้องอย่าฮ้องเดี๋ยวห่ามันเสียวไปกินว่าซั่นเออฮ้องหลายนี่ห่ามันเอาไปกินได้ว่าซั่น คำว่าหามากินเนี่ยล่ะ เจ้าเสือได้ยินก็สะดุ้งเสียวสันหลังวาบทันทีเลย เออเพราะว่ามันโบมันโบหูว่ามันมีอีหยังมักค้ำหลังมันอยู่หานาตอนนี้ เสือก็คิดในใจห่วยห่วยห่วยมันบ่แม่นมือหาบ่น้อบัดนี้มันบ่แม่นหาบ่น้อบัดนี้ เสือก็เกิดความย่านความกลัวก็เลยออกมาจากคอกงัว เจ้าหัวขโมยเมื่อได้ยินเสียงเจ้าของบ้านเว้าก็คิดว่าเจ้าของบ้านเขาคือสิยังบ่หลับ ก็เลยสิออกจากคอกงัวไปคือกัน บังเอิญเห็นเจ้าเสือกำลังย่างออกจากคอกเจ้าหัวขโมยก็คิดว่าเป็นงัวก็เลยกระโดดขึ้นขี่หลังมันทันทีเลย เจ้าเสือเมื่อหัวขโมยโดดขี่หลังมัน มันก็ยิ่งเกิดความย่านความกลัวใหญ่ละบัดนี้เพราะคิดว่าเอาอันนี้เนี่ยเป็นหามาขี่หลังมันเด้เนี่ยเสือก็เลยต้องค่อยๆย่าง เพราะว่าย่านหามันสิกิน ก็ต้องค่อยๆย่างค่อยๆเดินไปเรื่อยๆพ่อย่ำเมื่อเช้าแสงอาทิตย์ส่องมาพ่อแนมเห็นเสือก็ค่อยๆย่างเพราะย่านหามันสิกิน ตีงแห้งก็บ่ได้ เจ้าหัวกระม้อยกันแนมไปที่เสือที่ตนคิดว่าเป็นงัว พอเห็นว่าบ่แม่นงัวแต่ว่าเป็นเสือ เจ้าหัวกระม้อยก็เกิดความย่านความกลัวคือกันพยายามหาทางที่สิหนี เป็นอย่างไรล่ะ ต่างคนก็ต่างกลัวเพราะว่าเสือค่อยๆย่างเจ้าหัวกระม้อยเองก็บ่ขยับขยื่นเพราะย่านเสือหูเดี๋ยวสิถูกเสือกิน พ่อไปได้จักข้าวหนึ่งผ่านมาหอดกกไม้เจ้าหัวกระม้อยแนมเห็นงาไม้ได้โอกาสก็เลยกระโดดขึ้นเกาะงาไม้ทันที ฝ่ายเสือก็คิดว่าหาสิกินมันก็เลยออกแลนเต็มทีเล็บเต็มกำลังแลนบ่คิดชีวิตเลยว่าซั่นไป จนกระทั่งไปพ้อเจ้าลิงเขา เจ้าลิงก็เลยเอ่ยถามว่าเป็นยังไง แลนหน้าตาตื่นมานี่ไปเฮ็ดอีหยังมาโอ้ยเนี่ยเขาคือสิไล่ยิงมาแม่นบ่เนี่ยเขาไล่ยิงมาแม่นบ่เนี่ยว่าซั่น เสือพอได้ยินลิงถามจังซั่นก็ตอบบอกว่าบ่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 แม่นจังซั่นดอกไล่ยิงสิไปย่านไปกลัวอีหยังแต่ว่านี่มันยิ่งกว่านั้นอีกว่าซั่น ลิงก็ถามตอบแล้วมันอีหยังกันล่ะเนี่ยโตถึงแลนหน้าตาตื่นมาจังซี่ เสือก็ละลำละลักตอบบอกเอ้ากะฮาเนี่ยที่ละฮานั่นที่ละ ฮามันสิกินเฮาแล้วว่าซั่น ลิงก็เว้าตอบบอกฮาเฮออยู่หม่องใดกันบ่เห็นมีฮาจักโตเลยว่าซั่น เสือพอได้ยินก็บอกโอ้ยว่าซั่น ลิงหมู่ฮักเอ้ยวังยานี่หามันเกือบสิกินเฮาเด้ ขี่หลังเฮามาทั้งคืนเลยมันสิกินเฮาเด้วังยานี่ละวังยานี่เฮาแลนมาฮอดกกไม้เนี่ยเออถ้าแม่นวันแลนบ่ไหวแน่จักหน่อยคือเสร็จมันเรียบร้อยเลยเด้เนี่ยโอ้ยเสร็จฮาเลยเด้เนี่ยว่าซั่น ลิงเมื่อได้ฟังกับบ่เสือเสือคิดว่าเสือนี่กี่ตัว พอแล้วแล้วเพื่อให้เกิดความมั่นใจความชั่วขึ้นก็เลยได้ส่วนเสือว่าไสโลหาเนี่ยไสหามันอยู่หม่องใดพาเฮาไปเบิ่งให้มันเห็นกับตาแน่แล้วจังหน่อยไปอยากเห็นเหลือเกินหามันเป็นโตจังไดวะซั่น เออเจ้าลิงก็ส่วน เออเสือก็ยังย่านอยู่ก็ตอบด้วยความย่านโอ้ยอย่าไปต่ออย่าไปต่อเดี๋ยวมันสิกัดมันสิกินเอาเด้อวะซั่น ลิงก็เลยปลอบเสือและก็อ้อนวอนเสือบอกเอานะเอานะบ่ต้องย่านบ่ต้องกลัวดอก พาเฮาไปเบิ่งให้เห็นกับตาแน่ว่าซั่น พอลิงเอ่อมันยืนยันจังซั่นเสือเองก็ทนฟังคำอ้อนวอนของลิงบ่ได้ก็เลยตกลงไป แต่ว่าก่อนที่สิไปก็มีการตกลงกันว่าต้องเอาหางผูกกันไว้ซะก่อน เอ่อเพื่อกันโตใดโตหนึ่งแลนหนีซึ่งลิงกับเสือก็ได้ตกลงตามกติกานั้นแล้วก็เอาหางผูกติดกัน ลิงได้นั่งตั้งหลังเสือเสือกับป้าลิง มาในทีที่เข้าใจว่าหาสิกิน เป็นอย่างไรล่ะพ่อมาหอดใกล้ๆกกไม้เจ้าหัวกระม้อยซึ่งมันอยู่ตั้งกกไม้เมื่อแนมไปเห็นเสือมากก็คิดว่าเสือสิมากินก็เลยปีนขึ้นไปบ่เบิงตามาตาเงือไปเหยียบเอางาไม้พุกเก่าตกลงมาบัดนี้เออ เสือเห็นจังสั่นก็ตกใจคิดว่าหาสิกินบัดนี้ก็เลยออกแล่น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 ไปเออลิงซึ่งอยู่ตั้งหลังยังบ่ทันได้ตั้งหลักก็ล่นลงมาเสือก็ลากลิงไปเพราะว่าหางมันผูกติดกันไว้ ฝ่ายลิงก็ฮ้องเสือเองก็ย่านก็กลัวหลายคิดว่าลิงกำลังต่อสู้กับหาอยู่ หากำลังสิจับลิงกินก็เลยแล่นใหญ่เลยบัด ขณะนั้นหัวของลิงส่ายไปส่ายมาส่ายไปเข้ากับงามของกกไม้เขาข้อของเจ้าลิงก็เลยขาดเพราะแห้งของเสือที่มันแล่นอย่างสุดกำลังนั่น เจ้าเสือก็แล่นไปตั้งไกลบัด เมื่อบ่ได้ยินเสียงอีหยังแล้วก็สงสัยก็เลยหยุดแนมเบิ่งบัดนี้เห็นหัวลิงหายไปเสือก็คิดว่าโอ้ หาคงเอาหัวไปกินเลยเด้เนี่ยโอ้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 ย เออมันก็ลำพึงลำพันว่าเจ้าลิงเอ้ยเจ้าบ่น่าสิมาจากเฮาไปเร็วๆเลยตั้งๆที่เฮาบอกโตแล้วแต่ก็บ่เสือเออเป็นเรื่องที่แล้วบอกแล้วบ่เสือเนี่ยหามันก็เลยกินหัวจังซี่ล่ะเนาะลิงเอ้ยว่าซั่นหากินหัวโตเนาะว่าซั่นโอ้ยลิงเอ้ยหากินหัวโต ว่าซั่นนี่ล่ะออกสัญญาณย่อมนิทานเรื่องนี้จบลงจุดปุดจังซี่เออจบลงที่หามันกินหัวเนาะโอ้ เออ มันกินหัวห่ากินหัวลิงญาติโยมโซโซคอนนิทานเรื่องนี้นี่สอนทักทายเห็นอย่างไรล่ะนิทานเรื่องนี้มันสอนอีหยังเนี่ยญาติโยม ข้อคิดคติธรรมจากนิทานเรื่องนี้มันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่าการเฮ็ดอีหยังต้องรู้จักไตร่ตรองหินตรองวางแผนให้มันเรียบร้อยซะก่อน อย่าสุไปเสืออีหยังซุ่มสี่ซุ่มห้าอย่าคาดอย่าเดาโดยคาดการเอาเอง บ่จังซั่นแล้วมันก็สิเป็นคือจังกับเอ่อเรื่องที่กำลังเว้านี่แหละญาติโยมสุผู้สุคนเนาะสุดท้ายเออห่าก็เลยกินหัวลิงเนาะญาติโยมตามความเข้าใจของเจ้าเสือโอ้ยบอกแล้วบอกแล้วบ่เสือว่าซั่นเห็นบ่ล่ะห่ามัน